ตักแรงๆเร็วๆได้แล้วตัวตักแรงๆเร็วๆเนี่ยมันต้องแรงๆเร็วๆนายอยู่ตรงนี้ตักอยู่
มาแล้วผมแต้มแรกนะ
ไปดึงมาเรื่อยๆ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 ไม่ต้องรีบเรื่อยๆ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 
โอ้โห สวยงามเอาขึ้นมาเลย
สองกันเอาหย่อนมีดหย่อนมีดหย่อนเอาเหยื่อไปเอาเหยื่อไปเอาเหยื่อไปหย่อนไหมเหยื่อเอาลงไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะแป๊บนึงโชว์กล้องก่อน
เอาทีนี้มาโชว์นี่เอากล้ามดิ
เขาก้าวมาด้วยมันถึงจะหนีบ
แล้วถึงจะรัดขา แล้วมาเข้าเส้น
สั้นไปหรือเปล่าเชือกเรา
เชือกมันสั้นมันเขาสั้นไปหน่อย การดึงมา
นี่เรามาถึงบ่อตกปูนะครับอยู่แถวพระสมุทรเจดีย์นะครับ จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือทางเข้าบ่อตกปูนะครับ ก็จะมีปูให้ตกตลอดนะครับ
เกี่ยว
เกี่ยวไว้สองชิ้น
สองชิ้นอะเก็บแน่
อุปกรณ์ก็จะมี กิ๊บนะครับกิ๊บแล้วก็ลวดยาวประมาณ คืบกว่าๆครับผม เอาไว้เสียบเหยื่อนะครับ ประมาณนี้ครับผม มาดูวิธีเสียบเหยื่อนะครับอันนี้คือคนพื้นที่เองนะครับ เป็นคนสมุทรปราการนะครับ
เหยื่อสามชิ้น ปลาทู ปลาดุก ปลากระเบน
ไม่หนักไปเหรอ
หนักก็ต้องยอม
ไม่หนักหรอก
ไม่หนักสามชิ้นมันก็ต้องเอาเงี้ยไม่งั้นเราจะข่าวจะไม่พอ
ใช่ ให้มันเลือกเอามันชอบแนว
ไม่รู้นี่เราเอาตรงนี้ให้ห่างไว้ฝ่ามือหนึ่งให้ห่างจากลวดแค่นี้ นี่แหละคือการเสียบเหยื่อตกปูทะเลอย่างถูกต้องที่สุด
เอาอันนั้นบอก
ใจเย็นๆมันต้อง
ครีมมีอยู่ไม่ใช่เหรอ
กิน
มือนี่แหละ
ไม่
มือเนี่ยแหละมือเนี่ยแหละอย่าไปทุ่ม
นี่แล้วก็อยู่แล้ว อยู่แล้ว
ไม่ได้นะอย่าให้หลุดนะหลุดมันเอาไปกิน
นี่สบายแล้วแดดไม่ร้อน
กลัวแต่ฝน
ยิ้มครีมหน่อยดิ
กินทำไมอ่ะ
บิดหน่อย
เอาแค่นั้นอยู่แล้วแค่นั้นก็อยู่แล้ว
แค่นี้ก็อยู่แล้ว
อยู่แล้วโอเค
ปูมันไม่ได้แบบถึงขนาดดึงขนาดครับ
ไม่
เอาโอเคหนึ่งคัน
ประมาณนี้นี่ยังถือว่า
ประมาณนี้นะครับ
คอมันน้อยไปแล้วเนี่ยคอลวด
มันสั้นไปนะ
มันได้แค่นี้หลุด
กลัวมันจะหนีบสายเอ็นนั่นนี่นะ
มันไม่ถึงอ่ะมันหนีบไปปล่อยไป
อันนี้สายไทยสายเอ็น
สายเอ็น
เสี่ยงสายเอ็นเสี่ยง
นะ
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ยาวกว่า ปืนมันทีเดียวตายไปเลย
มันไม่ตายวิ่ง
ลวดให้ติด ให้ติดแล้วก็หักแล้วกล่าวว่าหักแล้วให้มันเหลือคอเยอะมองดู
เนี่ย มันก็ได้แค่นี้
เฮ้ยไอ้นี่ทิ้งตรงนี้เยอะไป
โอเค
ให้มันน้อยหน่อยอีก
ลงไปอีก
เออกะให้มันเหลือให้มันรัดได้นิดเดียวพอให้มันหักคอนิดเดียว
พอแล้วไปหักคอมา
เออพอความยาวที่สวยอย่าไปหักเยอะไปแล้วออกยากพอนิด
พอละ
นั่น
เดียวพอ
โอเค
เอาแค่นี้
เอออย่างเงี้ยสวยอย่างนี้คือสวยเลย
นะ
เก็บเอ็นเอาดิ
ไม่ให้เขาถ่ายรูปมาดิ จานนะก็ถือให้เขาถ่ายรูปหน่อยไม่อยากรู้ว่าวิธีการตกปูประมาณนี้ใช้เหยื่อ3เหยื่อพี่ต้องอธิบายให้เขาฟังด้วยนะ
เอา
สำหรับเหยื่อนะครับเราใส่ปลาไป3ชนิดนะครับมีปลากระเบนมีปลาทูปลาดุกนะครับเพื่อให้ปูมันเลือกกินนะครับเราไม่รู้ว่าบ่อนี้กินเหยื่อแบบไหนก็ใส่ไป3อย่างให้เลือกกินเลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องน้าทีม Channel นะครับวันนี้ ผมมีโอกาสพามาตกปูนะครับเป็นพวกปูเนื้อนะครับก็เป็น มากับลุงเจ้าของพื้นที่นะครับลุงเขาเกิดอยู่แถวสุขสวัสดิ์นะครับแถวพระสมุทรเจดีย์นะครับลุงก็บอกเห็นตกปลาตลอดก็เลยชวนอยากให้ผมมาลองตกปูนะครับทริปนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของผมนะครับก็มาตกปูยัง บ่อนาทูนนะครับก็เช็คใน Google Map ได้นะครับก็จะมีทั้ง ตกแบบเหมา เป็นทริปหรือว่าจะมาตกแบบ เขาเปิดทุกวันนะครับมันมีหลายบ่อครับผมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของบ่อปูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีมงานก็จะนั่งอยู่ฝั่งโน้นนะครับ รอเวลานะครับ อันนี้บ่อเขาเปิดทุกวันนะครับ ก็จะมีพวกร่มไม้เป็นจุดเป็นจุดนะครับเข้ามาก็นั่งได้ครับผมเป็นร่มไม้นะครับ ก็จะมีร่มไม้ให้เป็นจุดเป็นจุดนะครับ มาก็ ฝั่งนู้นจะเป็นหน้าบ่อ บ้านน้าทูนก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับก็จะ ประมาณนี้ครับผมวันนี้เรามากับลุงคนพื้นที่นะครับ ก็เขาก็จะเคยตกปูนะครับก็จะมาเรียนรู้วิชาตกปูนะครับ มาครั้งแรกครับผมก็ไม่รู้ว่าจะ ได้ กี่แต้มนะครับเราก็เคยแต่ตกปลานะครับครั้งแรกที่ผมมาตกปูนะครับลุงประเดิมก่อนนะครับ ต้องได้จับตลอดเหรอ
ไม่ต้องจับปล่อยไว้ไงดูเอ็นเอา นี่อ่ะวางไว้วางนี่เอ็นตึงเริ่มไม่ดูเอ็นเอาเนี่ยการตก ดูเชือกเอ็นเอา ถ้าคานไปมันโยก วางมัน
ไม่ตึงสายเหรอ
สายมันจะตึง ยังไม่ถึงดิน
ลักษณะการตกปูนะครับเราก็จะย้ายจุดไปเรื่อยนะครับดูสายเหมือนปลานะครับ รอให้คันมันกระดิกกระดิกต้องสายต้องหย่อนนิดนึงนะครับเวลา ปูมันหนีบเหยื่อแล้วปูมันวิ่งแล้วก็ค่อยๆยกแล้วก็ตักครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ศึกษามาจากลุงนะครับ ลุงก็โตมาจากนี่เคยตกปูเป็นประจำนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ปูกำลังกินนะครับ
คอยตัก อันนี้ล็อกไว้แล้วใช่ไหม
ล็อกไว้แล้ว
โอเคคอยตักคอยชม ลงลงกินแล้วไปอยู่นี้อยู่นี้อยู่นี้ ไปคอยโฉบปู ให้เห็นตัวก่อนใจเย็นบอกตักก็ตักเลย เห็นไหม ไม่รู้ลองดูอยู่เปล่าไม่รู้ เอาอย่าเพิ่ง ดึงอยู่ กลางอัดอยู่เอาตักแรงๆเร็วเร็วได้แล้วตัวตักแรงๆเร็วๆเนี่ยมันต้องแรงๆเร็วๆ
มาแล้วผมแต้ม ปู
ปูไข่ ปูไข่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 
เขาเรียกอะไรปูไข่ ปูไข่นะครับแต้มแรกครับผม
ปูไข่
เอายัง
เอาดิเอาเลย
เอาเลยนะ
เอาเลยไม่ตักเดี๋ยวเขาตะหลิวมาค่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนายอยู่มันอยู่มันตักอยู่ ถ่ายเข้าไปดึงมาเรื่อยๆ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 ไม่ต้องรีบเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้โห สวยงามเอาขึ้นมาเลย
สองกันเอาจอนบีจอนบีจอนเอาเหยาไปเอาเหยาไปเอาเหยาไปหย่อนไปหย่อนเอาลงไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะแป๊บนึงโชว์กล้องก่อน
เอาทีนี้มาโชว์นี่โชว์ไปเร็วๆอย่างนี้
แต้มที่สองนะครับจะเป็นอันนี้เขาเรียกปูอะไรปูไข่หรือปูอะไร
ปูเนี้ย ปูเนี้ย
ตัวนี้เป็นปูเนื้อนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม
ไหน ขามันหลุดไปก่อนให้มันออกไปก่อน การจับปูนะกดหลังกระดองนี่ไว้
อ๋อ
นี่อย่างนี้อย่างนี้เอาวิธีการจับปู
นี่คือวิธีกด วิธีการนะครับ
นี่ต่อไปเป็นการมัดนี่สองมือ
อ๋อ
นี่จับอย่างนี้
ปั๊บ
จับอย่างนี้
ปั๊บ
อย่างนี้จับอย่างนี้ เชือกวางอย่างนี้ ยกขึ้นเลยฟึบ นี่ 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 นี่หงายให้ดูเลย
ระวังนะ มันอ้า มันอ้านะ ไม่เอานะช็อตที่มันหนีบมือ <laughs>
ไม่เอาดินี่
อ๋อมันเราต้องเอาเข้าอันนั้นมันด้วยเหรอ
เขากล้ามดิ
เขาก้ามมันด้วยมันถึงจะหนีบ
แล้วถึงจะรัดขา แล้วมาเข้าเส้น
สั้นไปหรือเปล่าเชือกเรา
เชือกมันสั้นมันเขาสั้นไปหน่อย เขาตัวเล็กเราเว้นระยะไว้เยอะไปหน่อย ดึงให้เข้าเส้นนี้
ต่อ
เส้นนี้เป็นเส้นแรก สอดให้เขาไว้ทีนี้ดึงมือนี่ ทีนี้
เชือกมันสั้นนะตอนนี้
ไม่เป็นไรทีนี้เราผูกแล้วผูกเงื่อนตายเลย อยู่แล้วทีนี้ เห็นมีเชือกกวางอยู่เส้นเลยสาธิตวิธีการผูกให้ดู เนี่ยอยู่
ฟอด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 เลยนะครับ
<laughs> ร้องไห้แล้ว
ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ
ปูเนี้ย
ตัวปูเนื้อตัวที่สอง เราทำหลุดไปหลายตัวนะครับ มาอีกแต้มแล้วครับผม เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ตกถึง 11 โมงนะครับ ปกติเราก็จะกลับมัน5-6 โมงเย็นธุระด่วนเข้านะครับ ก็เลยต้องพากันกลับนะครับ ก็มาดูผลงานรวมวันนี้นะครับ
ได้แค่นี้
สำหรับ บ่อตกปูครับผม ก็
ครั้งแรกได้แค่นี้
<laughs> ครั้งแรกก็น่าเสียดายมากครับผม ตกไปแค่ยังไม่ถึงครึ่งวันนะครับ
เว้นไว้ก่อน
ก็เลยกลับแล้วครับผม ก็พอดี ญาติลุงโทรตามนะครับ เรา
ก็ได้
ประมาณนี้นะครับ ใส่ปู นอกน้ำแข็งกลับนะครับ อะไร ประมาณนี้นะครับ
กลางเลยนะ จับไปขาด สีข้างออก แกะ กระดอง
เสี่ยงเราไว้ป่ะ
เรียบร้อยแค่นี้ ให้ตัวผู้ปูเนื้อ
ไม่มีไข่เหรอ
อันนี้ไม่มีไข่ปูเนื้อตัวผู้
ปูเนื้อเหรอ
มีแต่มันเนี่ยมันอยู่ในกระดองเนี่ยมัน
อ๋อ
เนี่ยง่ายๆแค่นี้
แกะเอาเนื้อนะ
โอ้จะได้เห็นเนื้อมัน
ผัดอย่างเงี้ยเอา มีข้อเสือด้วยอ่ะเนี่ย เนี่ย กลางก่อน
เนื้อมันหลายเนาะ
นี่หมดเลยเนื้ออยู่นี่หมดเลยกับมันปู
เออ
กระดองมันกระดองเปล่า
ถ้ายังไม่ตายตามันจะนี่ไงนี่ไง
น้ำจะปิ้นนี่นะ
อันนี้ไม่ตายเนี่ยเนี่ย
นี่นะเนี่ย
เนี่ย อันนี้มันตายแล้วตัวนั้นนะ
ยังดิ้นอยู่ยังมีฤทธิ์มีเดช
ทำไมไม่เอา เชือกฟางออก
มันยังไม่มั่นใจเดี๋ยวมันไม่ตายมันหนีบเอาออกมามันจะหนีบกูบอกกูย้ายมันหนีบเยอะ
กลัวมันหนีบเหรอ
โอ้โหมาเอายังไม่เคยโดนกัน โดนแล้วจะรู้
มันตายแล้ว
มันหนีบไม่พอ
ผมดูตามันแล้วตามันไม่ขยับเนาะ
อ๋อเนี่ยตะปิ้งอันนี้เป็นเนี่ยปูสดเป็นไงมันเห็นมันไหมมันปู
อ๋อมัน
เนี่ยปูสด อันนี้ปะนะ
อร่อยพอมันนี่เหรอ
เนี่ยแหละมันเนี่ยแต่ปูที่เรา ตกได้เนี่ย
มีอะไรบ้างนี่
หัวหอมใหญ่
หอมใหญ่
นี่กระเทียม
หอมใหญ่กระเทียม
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ผัดผงกะหรี่พริกผัดผงกะหรี่ มื้อนี้
ผัดผงกะหรี่ประมาณนี้
เอาละ
กุนช่ายนะครับ
ใส่ตัดไม่ได้ แค่นี้ก็พอแล้วกระเทียม ไม่พอถึงเวลาพอเราตกแล้ว
ซอยหอมหัวใหญ่นะครับ ใช้สองหัวเหรอ
เราดูคำนวณเนื้อปู เนื้อปูเอาเนื้อปูเป็นหลัก มีหอมใหญ่มีมะเขือเทศมีตั้งโอ
เขาเรียกว่าอะไรผัดผงกะหรี่
ผัดปูทะเลผัดผงกะหรี่
ปูทะเลผัดผงกะหรี่
มีไอ้นี่ไอ้ หัวกระเทียมเจียวเหลืองๆแล้วเอาปูทะเลใส่ผัด เอาผงกะหรี่ตามมันตามหลัง ชิ้นเล็กๆไว้ นั่นแหละ ลงเพลงลงเพลง น่าแหละไหนมากิน
โอ้ ผัดให้หน่อย ผัดให้หน่อยมันผงไอ้นี่
ไป
ผงพิเศษ เออ
ผมว่าหลีให้พ่อกินหน่อย คอยรอ
เอามาเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเอาน้ำตาลอันนี้ก็มีน้ำมันก็มี
มีน้ำตาลทรายเนี่ย
ใส่ก็ใส่ได้ ไข่ก็อยู่นี่แล้วนี่ใส่ไข่ด้วย เอาละเอาทุบกระเทียมเลย ใส่ฟันหน่อย ว่าน้ำมันมาลูกน้ำมัน
เดี๋ยวเขาทำเอง
นี่เรื่องสาว
ถ้าเป็นผงสำเร็จอย่างเงี้ยมันทำได้
นะ
ผมสำเร็จแล้วแต่ภาษาผัด
ทำกับข้าวเป็นด้วยเหรอ
อ้าวหาได้ทำ
นะ
ของชอบของเขา ไหนได้มาแล้วนี่มือนี้อ้าวมือนี้แก้มเบียร์
เอาสองห่อเลย มันเยอะ
ก็ปูเยอะไม่เหรอ ผมก็เลย
ห้าตัว
แต่มันจะอร่อยแน่แต่อย่างว่า
ใส่ผงกะหรี่ไป2ซองนะครับ เราทำปู5ตัวนะครับ ไข่ก็จะ ใช้ประมาณ3ฟองนะครับ ก็ เทน้ำมันพืชลงไปนะครับ เราจะ เจียวกระเทียมรอครับผม
เอานายทำนายเลยวันนี้ยกให้วันนั้นไหนไปขึ้นมาลงมา
เอาใส่เลยเปล่า ใส่ไปเลย
ไอ้ผู้ผัดให้ผู้ผัดแรงหน่อยไป
ก็จะ
เอาพอแล้ว
ตีไข่นะครับ
เธอต้องชิมก่อนนะถ้าใส่ผงหอยแล้วอะ
กินก็รู้แล้วว่าอร่อย หอมฟุ้งเลยกันเนี่ย
อย่างนี้นะ
เอานะใส่เลย
เขาก็เสียดายแทนเรานะ
2,000ก็รู้อยู่ ไปตักใส่กระมังแล้ว
เอา เอาเธอมาผัดดิเอาให้มัน
หมูผัดเด็ดหมูผัด
ไม่หรอกก็ผัดไปเลยมันก็ปกตินั่นแหละแหม
ให้หนูลงคลิปหน่อยว่า
เอา เอาสิ
ป้าเราอาย
ไอ้กล้อง
ผมไม่ถ่ายหน้าก็ได้ <laughs> ถ่ายกัน
ผัดนะผัด หอมแล้วฟันเป๋เลย ไม่มีเหลือนะ
อืม
เน่งต่อยแตกว่าเนี่ยไม่แตก
ไม่แตกแต่
ไม่แตก
กองล้างกองล้างกองล้างไปล้างก่อน
ว่า
ไปล้างหนูผัดไปลูก
ก็จะใส่ปูครับผม
ใส่ไปเลย
เอาดิหนูหยิบเลยหยิบอย่าเอาน้ำใส่หยิบหยอดหยิบหยอดตรงไหน ก่อนเนี่ยมันขายน้ำงอมันหมักมันดองน้ำนี่มีแต่กระดองไม่เอา
โอ้
อุ้ยกล้ามโคตรใหญ่
เอา
เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็บอกแล้วแบ่งกันไงกินกันเลยไม่ต้องสนใจกินกัน
เออ
ไม่ใช่ตอนทำเนี่ยมันเยอะไปมัน
เนี่ยมันก็ต้องเอาจนหมดอ่ะเนี่ยเนื้อกล้ามมาเห็นไหม
นะ
เนี่ย
เอาวะกระดอง
นี่กระดองมีแต่มันอันนี้ไม่มีมันเอาออกไป
ทำไม เออ
เนื้อ ใส่นะหนูผัดอะไรไหม เนี่ย
ก็รอให้ปูมันสุกก่อนนะครับ ตอนนี้ก็สีสัน น่ากินแล้วครับผม เดี๋ยวใส่ผงกะหรี่กับไข่นะครับ
ทะเลผัดผงกะหรี่ กะหรี่โรยแล้ว ผัดปูกะหรี่เนี่ยปูทะเล ผมมักเคี้ยว หอมแล้ว หอมแล้ว
โอเค
ก็เดี๋ยวปรุงรสอีกนิดนึง
ครับ ตาลนะครับ
ประมาณหนึ่งครึ่งช้อน น้ำตาล1ช้อนน้อยไปนิดหนึ่งไม่หวานเอาน้ำตาลช้อนครึ่ง
น้ำตาลช้อนครึ่ง
เอาน้ำปลา2ช้อน
น้ำปลา2ช้อน
เราดูจำนวนปูเราต้องดูจำนวนปูเราจะไปคำนวณไม่ได้เอาแค่นี้ลองคนๆใหม่
เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ พร้อมกินแล้วครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ